สวัสดีนะท่านผู้ชมทุกท่าน
นี่นะครับผม
โอ้โห
ที่ขาดไม่ได้ครับผม
อื้อหือ
อืม
วันนี้กินข้าวครบ
ใช
ทีม่ นะ
หายโลดเอา
อืม มามาเอาไว้มา
อู้นี่มันของดี
ใช
สุกี้
สุครีของใครเอ่ย
่ สุกี้สุกี้
ของพ่อมาต่อย
โอ
ของค่อย้
ของดีเลยเราไม่บอกว่ามีสุครีด้วย
ของดี อ
ลอง
ื
ค่อย
สั่งไปดูไม่เคยสั่ง
ม
อืมอยากจะกินสุครีเหมือนกัน
สุกี้สุกี้
ก็กินด้วยกันนั่นแหละ
นะนะ ไม่เป็นไร
กินเลย
เดี๋ยวจังพงไม่อิ่ม
เอ
มดไปเอาถ้วยอ็ยู่
มเอ็มเอ็มเอ็มทำไมจะไม่
ล่าสุดนะเอฟ
ข้าวในจานนะแกะเลยนะ
ซี ช่างพงก็สั่งสุครีมานะ เอฟ ซี
ใช่อ่ะ
เหลืองอ่อยๆเลยโอ้โห
ใช่
สุครี
มาครับมื้อเที่ยงด้วยกันนะครับ พี่น้องเอฟ
น่ากินมากเลยเฮ้ย
ซี ทุกท่านนะครับ
เกิดอะไรขึ้นวันนี้ทำไมกินกันแยก
ฮะ ไม่รู้เหมือนกัน
ดังแล้วแยกวง
เฮ้ย ดังและแยกวง
เอาตานี่ของ
ทีสหาย
เอาแกะสุกี้
โอ้โยไปแล้ว
เฮ้ย อะไรมัน
ไม่ได้อืมไม่
มันมันบินบ่
ใครบินใครบิน
โอ้แสดงว่าปีก
เอาแกะซุคลี่แบ่งนายกินหน่อยเด้อ
อ๋อนี่ของเจ้าของนี่อ่ะ
แม่บายบายแล้ว
อ่ะล่าสุดเดี๋ยวผมก็
อย่าวางตรงนี้เฮาสิกินข้าวกับปลาทู
เดี๋ยวเราก็จะกินข้าวอ่ะนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเฮาจังสิไปต้มมาม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสำรวจดูแต่ละคนอู้น้องปอนนะ เอฟ ซี
อืม
น้องปอนก็กินอะไรเนี่ย
นี่ครับเอฟ ซี
ผัดวุ้นเส้น
เฮ้ยทำไมมันน่ากินจังเลยวะดูของตัวเองทำไมดูไม่ค่อยน่ากินเลย
สุกี้สุกี้นะฮะ
<laughs> ทำไมของคนอื่นมันน่ากินจังเลยวะ
อื
ของข่อยมันกะเพราบ่เดี๋ยวนี้
ม
อืมโตสั่งยังก็ได้อันนั้นแหละ
อู้
กะเพราปลาหมึก
ผมว่าของน้องปอนน่ากินอยู่นะ ใช่ไหม
อืม
กินสิชิมสิ
โอ้นึกว่าโดนกล้องอืม
ชิมเลย
อืม มันมันรสชาติมันดีไหม
มากับตาลข้าวเหนียวก็มี
อร่อยอร่อย
อืม
อาหารก็มี
บ่ซื้อเจลเนาะ
มามา
หนูว่าน่าจะอร่อยกว่าทุกอย่างที่สั่ง
เดี๋ยวรอบหน้า
เจล
แบบนี้นะ
แซ่บ
อันนี้เขาเรียกว่าผัดวุ้นเส้นบ่
อันนี้ผัดหน่อไม้
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่เมนูนี่
มากับตาลอืมข้าว
ผัดซีอิ๊ว ผัดวุ้นเส้นนั่นแหละ
เหรอ
กินเลย
นึกว่าผัดไทยมันเหมือนผัดไทยมากเลย
อันนั้นนะไข่ ไข่อันนั้นอะไรนะไข่ห้าง
โอ้นี่มันสุครี
อืมสุกี้สุกี้
เนี่ยโอ้เมนูเยอะเลยอันโน้นเรากินอะไร
อืม
อืม
กะเพราเหมือนกันนั่นแหละ
กะเพรา โอ้กินกันคนละมุมเลย
เหมือนกันกับเตอหรือเปล่า
อืม
วันก่อนก่อนที่จะกัปตันจะมาเรายังกินด้วยกัน
เหมือนกันสิ
โอ้โห
ใช่พอมาวันนี้แยกเฉยเลย
แยกวง แยกวง
โอ้
นี่ข้าวมันมีแค่นี้จะพูดให้มันเป็นประเด็น
นะ
อื
เหรอ
ม
อืม
<laughs> ไม่น่าเลย กัปตัน
อ้าว
<laughs>
ข้าว เดี๋ยว เอฟ ซี ไม่รู้ก็เม้นมั่วอีก
แม่
งั้นกินข้าวดีกว่าเนาะ
พูด
ยังพงยังหัวเราะดัง
อีพูดยังไม่ได้
ใช่มันอาย
เมียดักทัน
เดี๋ยวเราจะกินข้าวนะพี่น้อง
มาครับพี่น้อง มากินข้าวด้วยกันนะครับ
นี่เมนูของผมเริ่มแกะแล้ว เอฟ ซี อือหือไม่อยากจะเชื่อเลย
ดูดูสิ
นี่
ฝีมือเขากับฝีมือเรา
อร่อยมากขนาดยังไม่กินเนี่ยอร่อยมากกว่าอีกนะเนี่ย ใช่
สดได้เด้อ ทุกที่ทุกที่
เจียวค่ะ
สดได้สดได้
โว้ แค่ข้าวเปล่าก็อร่อยกว่าแล้ว
กินไป
อืม
อือหือ อืม อืม อืม
มากับตันนี่ข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว
มันสุดยอดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ใช่
เหม็นไหมอะไรวะ
หิวอะไรเหรอ
สายกาวไม่บ่บ่
เหม็นไหมนะ
บอมันเหม็นอะไรไหม
ทำไมเราไม่ได้กลิ่นเนาะ
ไปปิดไอ้ยังเครื่องอ่ะ
เต็มที่ก็ใส่กาวไหม ไม่เป็นไร
กัปตันเอาไข่ให้หนูไอ้เนี่ย
เอาอีกไหม เอาอีกไหม
อืม
ใครใครใคร
เอาเลย เอาที่ไข่ยงเครื่องเอาที่ไข่ห้างเอารถ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อืมเดี๋ยวกินไข่ห้างหน่อยนะ
เอาไปเลยนี่นะเอาเลยติ๊กเดียว
นี่ไงไข่ อืมเหรอ
อืม
นี่ไข่ต้มใช่ปะ
ไข่ห้าง
จับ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 
กัปตันไม่ใช่ไข่ต้ม
เฮ้ยจับโอ้
เขาเรียกไข่ข้าว
ไข่ข้าวนะ
อะไรล่ะ
ก็อร่อยนะพี่ทั้งพงหักหน่อย คุยหน่อยคุยกับพี่หน่อย
คุยได้กินของใครของมัน ผักเอ้ย
โอ
อืม้
เจ้าที่อยากกินอ่ะ
มันอร่อยครับ งานของเราก็เบาๆนะครับวันนี้เนาะ
ชิมหน่อยนะครับบง
ชิม ใช่ ชิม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 
อืมยังไม่กินอร่อยแล้ว
อืม
มาเอามาตัว
เฮ้ยใช้ได้
อืม
กินปลาทูดีกว่า อืม
เดี๋ยวรอบต่อไปผมจะสั่งเมนูเหมือนน้องปอนน่าอร่อยดี
อร่อย
อร่อยอร่อย
แล้วปั่นเหรอ
อร่อยมากๆเลย
ผัดวุ้นเส้นอ่ะ
คราวหน้าจะสั่งเมนูน้องปอนบ่
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
ไม่น้องปอนไม่ปาดแข้งปาดขาให้นะมันไม่ได้ได
ไม่ใช่ผัดวุ้นเส้น อืม
แล้วข้าวเหนียวก็มีแล้วเนี่ย
โอ้เมนูน้องปอนเนาะ
ไม่ต้องกลัวมันอิ่มแล้วตอนข้าวน้อยข้าแม่นั่นเนี่ย
เราบอกว่าเมนูของคนอื่นน่ะน่ากินน่ากิน
แล้วของแกล่ะ
ไม่น่าอร่อยแกบอก
ประทานเอาเครื่องอยู่
อืม
ไม่ให้คือเมนูผัดบ่คือเนาะ
คิดไม่ออก เดี๋ยวจะกินปลาแกะ
คิดไม่ออกต้องให้เมียคิดให้
เนาะน้องโบ
อืม
ปลาแกะ ตอนนั้นนะ
อืม
อืมปลาแกะ
อืม
กะเพราปลาแกะ
ให้เมียแกะให้ก็ได้แค่แกะเนื้อมาซื่อ
กะเพราปลาแกะเออนึกว่ามันจะเป็นยังไง
กะเพราปลาแกะมันอร่อยเนาะ
ๆกะเพราแกะเนื้อปลา
ก็งงว่ะ
ที่เราไปกินวันนั้นอ่ะอืม
เยอะเยอะด้วยนะ
น้องเป็นยังไงปลาแกะ
ใช่
ที่ไหนได้แกะเนอะ
ถาม ถามเจ้าของร้านเขาก็กวนๆอีกจังน้อยอีก
ไปกินที่ไหน
สกล
คน
ทอดกรอบแล้วก็ไปทำกะเพรา
อืม
ใช่
ปลานิลทอดก่อนเราก็ทำเป็นเราชอบทำจะได้กะเพราปลานิลอร่อยด้วย
อืม
เขาเรียกกะเพราปลาแกะ
ผมก็ไม่รู้ป้าเกมป้าอะไรวะเห็นกัปตันสั่งเอาสั่งเลยว่ะ
ก็นึกว่ามันจะเป็นเมนูพิสดาร
ใช่
ที่ใดได้
อืมปลานิลเอาไปทอดแล้วก็มันราดกะเพราพวกเจ้าก็ได้
แกะหนังมันออกใช่ไหม
อืม
อร่อยอร่อยคนมา
ปลาน่ะแกะออกจากตัวมัน
เนื้อแกะจากตัว
อ่า
ไม่มีก้าง
<coughs>
ของเรานี่ไม่ต้องแกะทำกะเพราเป็นตัว
โอ้
อืม
อืม
แอปเปิ้ลอร่อย
ตอนเย็นเราก็กะเพราอะไร
อืมกะเพราปลาไหม
กะเพราปลาแกะ
อืมปลาแกะไหม
ไปซื้อปลานิลแล้วก็มาทอดแล้วก็ราดกะเพรา
อืม
หมูกรอบหมดแล้วเนาะ
หมูกรอบหมดแล้ว
ยั
ยังยังบอก
ง อืม
จัดหมูกรอบเลย
เออหมูกรอบเลยหมูกรอบเลย
เตรียมจับปลามาแล้ว
ไป
อืม
ให้กัปตันไป
อืมเรื่องหาปลาไว้ใจผม
ซิดเบ็ดก่อนฮะ
อืม
เนาะ
เรื่องหาปลาไว้ใจผม
อืมเห็นวันนั้นตกกุ้งเหรอ
เหรอ
อืม
เฮ้ยตกตกหมึกเหรอ
ปลาหมึกปลาหมึก
ได้
ก็นั่นแหละก็ให้กัปตันไปซิดปลาพี่ก็จะก่อเตารอ
มันมันเป็นหลอดไฟเหรอ
อืม
หลอดไฟเรียกเหรอ
ขึ้นมาเล่นไฟ
เราลุ้นกันตอนเย็นจะได้กินกะเพราปลานิลหรือกะเพราปลาซิว
อืม
มันเป็นไฟสีเขียวสีแดงป่ะ
ใช่
มันได้เยอะไหมหรือว่าไม่เยอะ
ไม่ค่อยขึ้นมา
ซ้อนเอาแล้วก็กินจิ้มแจ่วเลยตรงนั้นเลย
ใช่
ไม่ได้ยากไม่อะไรเลย
กินสดเลย
อื้อหือ
อื้อหือ
แบบปลาหมึกช็อตน่ะ
ใช่
เป็นหยุบๆเลย
เพราะว่าแถวภาคใต้ใครที่อยู่ใกล้ทะเลเนี่ยไม่เปลืองน้ำปลาเนาะ
ก็เค็ม
กินน้ำ กินน้ำทะเลเหรอ
กินน้ำทะเลเลยทำแจ่วก็เหมือนกันเนาะ
อืม
ใช่เหรอ
เติมอยู่เติมอยู่
น้ำทะเลมันไม่ได้เค็มเพราะเราเยี่ยวใส่เหรอ
เยี่ยวคนทั่วโลกกันแล้วเยี่ยวใส่
อืมเหมือนเคยกินน้ำเยี่ยว
เยี่ยวคนทั่วโลกเยี่ยวลง
น้ำทะเลมันมันเค็มเพราะอะไร
น้ำพระบิดาไง
อืมโจรสลัดอะสมัยก่อน
ปลาลงคลิปแล้วนี่เก้าแล้ว
อืม ครับผมสวัสดีครับ